ตอนนี้เราจะทำการทดสอบนะครับว่าเราจะสามารถเปลี่ยน marker นะครับ จากเดิมที่ใช้ Active Marker นะครับ ก็คือเป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็ใช้ถ่านเป็นแหล่งพลังงานนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะหนักนะครับ แล้วก็มีสายไฟระยงระยางนะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็น Passive Marker นะครับ ที่มีขนาดเล็กลง โดยในการทดสอบนี้มีสองอย่าง อย่างแรกก็คือ ลูกปัด สีเงินนะครับ ที่เคลือบด้วยสี นี่ครับ ที่สามารถสะท้อนแสงได้เยอะนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ หมุดแบบชนิดที่เป็นโลหะนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสะท้อนแสงออกมาด้วยตัวโลหะเองเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะโค้งมนนะครับ สามารถสะท้อนแสงใน หลาย ๆ มุมได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือเราได้นำ ไอ ตัว infrared filter ของ V-Mode ออกนะครับ นะครับ ก็จะเป็น แผ่นอะคริลิกใส ๆ ธรรมดานะครับ เมื่อนำ infrared filter V-Mode ออก มันก็จะมีความสามารถในการ track วัตถุ ในบริเวณพวกนี้นะครับเวลามันจะหาจุดที่สว่างที่สุดในภาพนะครับ ใน สมมติฐานก็คือว่าบริเวณที่เป็น marker ที่เรานำมา มันจะสามารถสะท้อนแสงได้ ดังนั้น ตรงบริเวณนี้มันก็จะสว่างที่สุด ส่วนบริเวณอื่น ตรงนี้ก็จะมีการดูดซับแสงเข้าไปนะครับ ก็จะไม่ไม่เป็นตรงที่สว่างที่สุด เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าอันไหนจะได้ ระยะทางยังไงบ้างครับ เอาลูกปัดก่อนนะครับ อันแรก ก็ จะดูค่าจากในมอนิเตอร์อีกทีนะครับ ว่าสามารถรับ สามารถตรวจหาจุดที่สว่างที่สุดในภาพได้หรือเปล่าครับ ก็ยังได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ตรงนี้นะครับ เริ่ม ไม่ได้นะครับ ก็คือจะได้ช่วงห่างประมาณแค่นี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ ตัวหมุด ได้ครับ ได้ครับ ก็ จะได้แค่นี้นะครับ คือ ก็คือ จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าต่างกันประมาณ ห้าเซนสิบเซนแค่นั้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามทั้งสองอันนี้ก็ อยู่ในขั้นที่รับไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันเดิมที่ใช้ Active Marker ครับ สามารถไกลได้ถึง ตรงนี้ครับ และไกลไกลได้มากกว่านี้อีกนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้นี่แสงโปรเจคเตอร์เป็น ตรงที่ความสว่างพอเหมาะที่มองเห็นได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูว่า ถ้าเราเพิ่มแสงให้มันนะครับ โดยใช้แผง แอล อี ดี ที่เป็นหลอดอินฟราเรดของพี่หนึ่งนะครับ จะสามารถช่วยเพิ่มระยะของ Passive Marker ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ครับ เดี๋ยวติดตามในวิดีโอหน้าครับ